วันนี้เราจะมาทำเมนูง่ายๆกันนะครับ ที่บ้านก็ทำได้นะครับ เป็นยำปลากระป๋องนะครับ มีปลากระป๋องนะครับ ตะไคร้นะครับ หอมแดง ผงชูรสนิดนึง น้ำปลานะครับ ต้นหอม ผักชี ใบมะกรูดครับ พริกครับ มะนาวครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ตะไคร้ลงไปนะครับ แล้วก็ตามด้วยหอมแดง ง่ายๆมากครับ ใบมะกรูดครับ ซอย พริก ใส่เลยครับ น้ำปลา ชอบเค็มไม่เค็มก็แล้วแต่ครับ ใส่เลยครับ ชูรสนิดนึงครับ แล้วก็มะนาว ใครจะคั้นหรือจะบีบก็แล้วแต่ครับ บีบไปเลยครับ ก็ใส่ส่วนผสมไปหมดแล้วนะครับ ไปคลุกเคล้านะครับ ง่ายมากครับ ได้กิน คลุกเคล้าเสร็จนะครับ จบครับ โรยหน้าด้วยต้นหอม ผักชีครับ เสร็จแล้วครับ